สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการไขกุญแจดอกสำคัญเลยนะครับ ที่จะเปลี่ยนชีวิตทางการเงินของเราไปเลย ตลอดกาลมาดูกันครับว่าไอ้เส้นทางสู่อิสรภาพที่ว่าเนี่ยมันเริ่มต้นจากตรงไหนกันแน่ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ อารมณ์ที่แบบ เออ เราเหมือนเป็นเครื่องจักรเลยทำงานงกๆไปวันๆ เพื่อรอให้เงินเดือนออก และพอเงินเข้าปุ๊บนะ แป๊บเดียว หายวับไปกับตาเลย มันเหมือนติดอยู่ในลูปเดิมๆ วังวนเดิมๆอะครับ ซึ่งวันนี้แหละ เราจะมาหาทางออกจากไอ้วังวนนี้ด้วยกัน ไอ้ความรู้สึกที่ว่าเนี่ยเขามีชื่อเรียกของมันด้วยนะครับ นั่นก็คือ วงจรหนูถีบจักร ภาพมันชัดมากเลยนะ เงินเดือนเพิ่งเข้ากระเป๋าซ้ายปุ๊บ โอ้โห ค่าใช้จ่ายสารพัดดึงออกจากกระเป๋าขวาทันที เหลือทิ้งไว้แค่ความกังวลว่า เดือนหน้า เราจะรอดไหมเนี่ย แล้วจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันไม่ได้เริ่มจากการลงมือทำอะไรก่อนเลยครับ แต่มันเริ่มที่ความคิดของเรานี่แหละ ก้าวแรกจริง ๆ ที่จะหลุดจากวงจรนี้ได้ คือการปฏิวัติมุมมองที่เรามีต่อเงินแบบพลิกฝ่ามือเลย ซึ่งนี่แหละครับ คือรากฐานของทุกอย่างที่จะตามมาหลังจากนี้ แล้วไอ้การปฏิวัติความคิดที่ว่าเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงล่ะ เอามาดูกันครับ นี่คือปรัชญาที่เป็นหัวใจหลักเลยนะ ของการเดินทางสู่อิสรภาพทางการเงินทั้งหมด อย่างแรกเลยนะ ต้องเปลี่ยนมุมมองก่อนว่า เงินน่ะมันเป็นแค่เครื่องมือครับ มันไม่ใช่เจ้านายเราเลย คุณค่าจริง ๆ ของมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีเงินเยอะแค่ไหนนะ แต่อยู่ที่ว่าเราใช้มันอย่างฉลาด เพื่อสร้างชีวิตที่เราอยากได้จริง ๆ ได้ยังไง อันนี้ต่างหากที่สำคัญ ทีนี้เราต้องมานิยามเป้าหมายสูงสุดกันใหม่ด้วย เป้าหมายมันไม่ใช่แค่การรวย หรือมีเงินเยอะๆนะครับ แต่คือการมีความมั่งคั่งที่แท้จริง ซึ่งความมั่งคั่งที่ว่าเนี่ยมันคืออิสรภาพครับ คือพลังที่เราจะเลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตแบบไหน ไม่ใช่แค่ได้แต่นั่งมองคนอื่น เขาใช้ชีวิตในฝันของเขา และในทางตรงกันข้ามเลยหนี้สินมันก็ไม่ต่างอะไรกับโซ่ตรวนดีๆ นี่เองเลยครับ มันคือสิ่งที่ผูกมัดอนาคตของเราเอาไว้ บังคับให้ตัวเราในวันพรุ่งนี้ ต้องทำงานหนักขึ้น หนักขึ้น เพื่อไปชดใช้การตัดสินใจที่เราทำไปแล้วในอดีต โห เป็นภาระที่หนักอึ้งจริง ๆ นะครับ เอาล่ะ พอความคิดเราพร้อมแล้วนะ ก็ถึงเวลาลงมือทำกันสักทีครับ ขั้นแรกสุดเลย คือการสร้างเกราะป้องกัน หรือที่เรียกว่าตาข่ายความปลอดภัยทางการเงิน ซึ่งผมบอกเลยว่านี่คือรากฐานที่สำคัญที่สุดของความมั่นคงทั้งหมดเลยล่ะ โอเคมาครับ มาคำนวณไปพร้อมๆกันเลย ง่ายๆครับ ขั้นแรกนะ list ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นจริง ๆ ต่อเดือนออกมาให้หมดเลย ย้ำนะครับว่าจำเป็นจริง ๆ ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะ จากนั้นขั้นที่ 2 ลองมานั่งดู list นั้นอีกที แล้วตัดไขมัน หรืออะไรที่ไม่จำเป็นจริง ๆ ออกไปให้เกลี้ยงเลย และสุดท้ายครับ เอายอดที่เหลือเนี่ยคูณ 6 เข้าไป แค่นี้แหละครับ นี่คือเป้าหมายเงินก้นถุงของเรา เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะ สมมติว่าค่าใช้จ่ายจำเป็นต่อเดือนของเราเนี่ย หลังตัดทุกอย่างที่ไม่จำเป็นออกไปแล้วนะ เหลืออยู่ที่เดือนละ 7,000 บาท พอคูณ 6 เข้าไป เป้าหมายเงินก้นถุงของเราก็จะอยู่ที่ 42,000 บาท เห็นไหมครับ พอเรามีตัวเลขที่มันชัดเจนแบบนี้ จากความฝันลอยๆ มันกลายเป็นเป้าหมายที่จับต้องได้ขึ้นมาทันที แล้วพลังของเงินก้อนนี้มันคืออะไรกันแน่ มันคือ buffer ของชีวิตครับ มันคือพื้นที่ว่างให้เราหายใจ มันมอบความสงบในใจ และให้เวลาเราตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้แบบไม่ต้องร้อนรน แม้ในวันที่เกิดเหตุไม่คาดฝัน อย่างการขาดรายได้ไปชั่วคราว นี่แหละครับ คือความมั่นคงที่เราสร้างขึ้นมาได้ด้วยมือของเราเองจริง ๆ พอเราสร้างกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งแล้ว ก็ถึงเวลาไปอุดรูรั่วในเรือการเงินของเรากันแล้วครับ ซึ่งรูรั่วที่ใหญ่ที่สุดก็คือการกำจัดหนี้สินทั้งหมดให้สิ้นซากไปเลย กลยุทธ์เนี่ยเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยนะครับ คือหลังจากที่เรามีเงินสำรองฉุกเฉินครบตามเป้าแล้วนะ เงินออมส่วนที่เหลือในแต่ละเดือน ทั้งหมดให้นำไปโปะหนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยเราจะเล็งไปที่ตัวร้ายที่สุดก่อน นั่นก็คือหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุด เพราะมันคือตัวที่คอยกัดกินเงินของเราอยู่ทุกวินาที แต่มีกฎเหล็กข้อเดียวที่สำคัญที่สุดเลยในขั้นตอนนี้ ย้ำนะครับว่าสำคัญที่สุด คือห้ามแตะต้องเงินทุนสำรองฉุกเฉินเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ห้ามเอาเงินก้อนนี้มาโปะหนี้เด็ดขาดเลย เงินก้อนนี้คือป้อมปราการด่านสุดท้ายของเรา ที่ใครก็แตะต้องไม่ได้ และแล้วเมื่อเราจัดการหนี้สินได้หมดจด ก็ถึงเวลาเปลี่ยนโหมดครับ จากที่เคยตั้งรับมาตลอด ตอนนี้ได้เวลาเปิดเกมรุกเต็มตัวแล้ว นั่นคือการเริ่มต้นสะสมขุมทรัพย์ หรือสร้างความมั่งคั่งอย่างจริงจังเพื่ออนาคตของเรากัน ชีวิตหลังหมดหนี้นี่ โอ้โห มันเหมือนโลกอีกใบเลยนะครับ เรามีอิสระในการปรับงบเพื่อใช้จ่ายสร้างความสุขให้ตัวเองได้จริง ๆ ขณะเดียวกัน เราก็ยังต่อยอดความมั่งคั่งต่อไป ให้เงินมันทำงานแทนเราบ้าง ผ่านการออม การลงทุน และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการลงทุนกับตัวเองครับ ทั้งเรื่องสุขภาพ ความรู้ เพื่อให้เราวางแผนอนาคตระยะยาวได้แบบไร้กังวลจริง ๆ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ การเดินทางทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการสะสมตัวเลขในบัญชีให้มันเยอะขึ้นนะ แต่หัวใจของมันคือการสร้างนิสัย และตัวตนของคนที่จะมั่งคั่งขึ้นมาจริง ๆ เพราะหัวใจของความมั่งคั่งที่ยั่งยืน มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินเลยครับ แต่อยู่ที่วินัยที่สร้างมันขึ้นมา คำถามสำคัญก็คือก้าวแรกของการสร้างวินัยนั้นจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่